ประเทศจีนได้ทดสอบรถไฟวิ่งสวนกันเร็วที่สุดในโลกสำเร็จแล้วหายวับทั้งขบวนไม่ถึง 1 วินาที ในข่าวกลุ่มสื่อจีนได้รายงานว่าจีนได้ประสบความสำเร็จในการทดสอบการวิ่งสวนกันของรถไฟหัวกระสุนฟูซิงรุ่นใหม่ 2 ขบวน ซึ่งได้แล่นผ่านกันและกันด้วยความเร็วสัมพัทธ์ที่ 870 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยแต่ละขบวนได้วิ่งด้วยความเร็ว 435 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งเป็นสถิติใหม่ในระดับโลก โดยรายงานข่าวได้บอกว่าการวิ่งสวนกันของรถไฟความเร็วสูงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ซึ่งกระแสลมแรงรอบตัวรถไฟก็อาจจะทำให้รถไฟนั้นสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง และก็อาจจะสร้างปัญหาในด้านความปลอดภัย ทำให้ที่ผ่านมาจีนก็ได้พยายามทดสอบการวิ่งสวนกันของรถไฟหัวกระสุนมาโดยตลอด ด้วยความเร็วที่ 870 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หมายความว่ารถไฟทั้งสองขบวนนั้นมีความยาวเท่ากันวิ่งผ่านกันได้โดยใช้เวลาเพียง 0.86 วินาที พนักงาน China Railway Group ได้กล่าวบอกไว้ แล้วก็บอกว่าการทดสอบดังกล่าวเป็นส่วนหนึ่งของโครงการพัฒนารถไฟความเร็วสูงรุ่นใหม่รุ่น CR 450 ซึ่งได้เริ่มต้นในปี พ.ศ. 2564 แล้วก็มีเป้าหมายเพื่อที่จะพัฒนารถไฟหัวกระสุนที่มีชื่อว่าฟูซิงที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมประหยัดพลังงานและชาญฉลาดยิ่งขึ้นให้เหมาะสมกับการใช้งานเพื่อรองรับ 5G มากขึ้นในอนาคตด้วย โดยโครงการดังกล่าวมีเป้าหมายในการพัฒนารถไฟความเร็วสูงรุ่นใหม่ที่สามารถวิ่งได้เร็วมากกว่า 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตลอดจนได้สร้างความปลอดภัยสำหรับรถไฟหัวกระสุนที่ต้องวิ่งด้วยความเร็ว 350 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยได้บอกว่ารถไฟขบวนใหม่นี้เป็นโมเดลชั้นนำระดับโลกที่พัฒนาโดย China Railway Group ด้วยความร่วมมือกับองค์กรมหาวิทยาลัยและสถาบันของจีนในการออกแบบและผลิตรถไฟความเร็วสูง โดยได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบรถไฟหัวกระสุนอัจฉริยะที่วิ่งบนเส้นทางปักกิ่งไปถึงจางจยาโค ซึ่งหัวหน้าแผนกวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและสารสนเทศของ China Railway Group ได้กล่าวไว้รถไฟฟูซิงรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ 9 อย่างที่ได้พัฒนาขึ้นโดยจีน รวมไปถึงการเบรกด้วยไฟฟ้ากระแสตรง ซึ่งการเบรกด้วยคาร์บอนเซรามิกระดับฉุดลากด้วยแม่เหล็กถาวรทำให้มีความปลอดภัยและประ